สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคนในเรื่องของ Prompt Engineering นะครับ Engineering นะครับ ก็คืออะไรนะครับ ผมได้ยินผมพูดคำว่า prompt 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 หรือว่าอะไรคนได้ยินคำว่า prompt มันคืออะไรนะครับ Prompt Engineering นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นคำสั่งที่ทำให้ AI นั่นแหละ มันสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุด พูดง่ายคือเขียนคำสั่งให้ AI เข้าใจ แล้วก็สามารถนำไปประมวลผลตามที่เราต้องการได้นะครับผมสำหรับมันมีความสำคัญยังไงสำหรับ prompt นะครับทำไมมันถึงมีความสำคัญ เพราะว่าไอ้ตัว prompt เนี่ยถ้าเราออกแบบได้ดีนะครับ มันก็จะสามารถเพิ่มความแม่นยำแล้วก็คุณภาพของคำตอบนะครับ ถ้าเราถาม AI ไม่ชัดเจนนะครับ มันอาจจะเจาะตอบผิดบางจุดนะครับ หรือว่าไม่ครบถ้วนถ้า prompt ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้า prompt ชัดเจนมันก็สามารถที่จะอธิบายให้กับเราได้อย่างเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนการเลือกใช้นะครับ prompt ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ผมก็ไปหาใน AI มาเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบนะครับ3องค์ประกอบนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือระบุวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนนะครับ บอกไปเลยว่าเราอยากจะได้คำตอบแบบไหนนะครับ อธิบายหรือว่าแบบสรุปหรือยกตัวอย่างนะครับ อันที่ 2 ให้บริบทมันไปนะครับ อย่างเช่นให้ข้อมูลพื้นฐานมันไป ให้ขอบเขตมันไป อย่างเช่น เราหาข้อมูลแล้วหาข้อมูลเกี่ยวกับ AI ด้านธุรกิจ เราก็ ให้ข้อมูลนะครับว่าต้องการใช้งานในด้านธุรกิจ แต่ถ้าเราอยากจะนำมาใช้ข้อมูลนั้นนำมาใช้ในด้านการศึกษา ก็บอกมันไปในด้านการศึกษา หรือจะเอาไปใช้ในด้านการสร้างสรรค์อื่นๆนะครับ อย่างเช่น การสร้างภาพสร้างวิดีโอสร้างนะครับ รูปแบบกราฟิกอะไรต่างๆ เราก็ต้องมีคำพูดหรือว่าคำสั่งของ prompt ให้มันตรงกับบริบทนั้นๆ อันที่ 3 ก็คือใช้คำอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับ เลือกคำที่มันชัดเจนเพื่อป้องกันความสับสนได้ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับ 3 อย่างนี้นะครับ ที่เป็นแบบให้เราดูไปด้วยเวลาเราเขียน prompt ไปนะครับ prompt จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ก็ได้นะครับ แต่ว่าในบริบทของตัว prompt จริงๆ ถ้าเราต้องการฐานข้อมูลที่มันใหญ่ๆ มากๆ เราก็ควรที่จะใช้ภาษาอังกฤษนะครับนะฮะ ก็พิจารณาแต่ว่าทุกวันนี้ก็ใช้ภาษาไทยได้นะครับ ภาษาไทยได้ก็ กำลังจะมีฐานข้อมูลที่มันใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ อาจจะใช้ได้เกือบทุกภาษานั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเน้นไปด้านการเขียนจริงๆ ก็ถ้าได้เป็นภาษาอังกฤษก็จะดีนะครับ ยิ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโค้ดเขียนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสั่งมันเป็นภาษาอังกฤษได้ มันจะเข้าใจได้มากกว่านะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับที่ผมลองให้มันเขียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผมสร้าง prompt เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ให้มันเขียนเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบแนวทางในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน หรือว่าพวกกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หรือว่าช่วยออกแบบโครงการนะครับพื้นที่สีเขียวในตำบลอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นแผนปรับปรุงนะครับการจัดการต่างๆนะครับ แล้วก็หรือว่าช่วยออกแบบนะครับ กิจกรรมในชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยนี่อันนี้ผม ได้ ช่วงที่ผมได้รับเป็นวิทยากรผมก็ได้เอาตัวนี้ไปพูดให้เขาฟังนะครับ เป็นตัวอย่างการเขียน prompt นะครับเมื่อกี้ แล้วก็ประเภทของการเขียน prompt นี้นะครับ มันก็จะมีทั้งหมดอยู่ ที่ให้มันมีความหลากหลายเนาะถ้าเราออกแบบให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ได้ อย่างเช่น อาจจะเป็นคำถามแบบปลายเปิด เป็นคำถามแบบจำกัด หรือว่าเป็นคำขอเชิงสร้างสรรค์นะครับคำถามแบบปลายเปิดยังไงนะครับ อาจจะให้มัน ได้คำตอบที่เชิงอธิบายนะครับ อย่างเช่น AI ช่วยลดค่าใช้จ่ายในด้านธุรกิจอย่างไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นคำถามแบบจำกัด เราอาจจะต้องการคำตอบสั้นๆนะครับ หรือว่าจำเพาะเจาะจงอย่างเงี้ยเราอาจจะถามมันไปเลยว่าเราอยากจะรู้เรื่องนี้เราก็ถามไปเลยว่าใครคือสมมุติว่าเป็นคำถามใครคือผู้พัฒนา ChatGPT อย่างเงี้ยมันก็จะตอบเป็นชื่อคนออกมานะครับ หรือเป็นคำขอเชิงสร้างสรรค์อย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้เพื่อที่จะให้ AI นั้นมันสร้างเนื้อหาให้ อย่างเช่น เราอาจจะขอความช่วยเหลือให้ AI ช่วยเขียนเรื่องสั้นเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่มีความรู้สึก มันก็จะเขียนเป็นเรื่องสั้นออกมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกประเภทของการเขียน prompt ให้ AI มันเข้าใจได้ เราก็จะออกแบบนะครับ ออกแบบเนื้อหาข้อมูลได้เหมาะสมกับสถานการณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้เทคนิคในการปรับปรุง prompt นะครับ เทคนิคในการปรับปรุง prompt นะครับ ตามที่ผมไปดูมาก็คืออย่างแรกก็คือทดลองหลาย ๆ แบบลองดู ลองเขียน prompt หลาย ๆ วิธีลองดูว่า AI มันตอบสนองแบบไหนดีที่สุด อันที่ 2 ก็คือถามแบบต่อเนื่อง ถามมันไปเลยเรื่อย ๆ นะครับ หากได้คำตอบแรกไม่สมบูรณ์ มันก็สามารถให้ AI นั้น เราก็สามารถให้ AI มันขยายความได้ หรือว่าปรับปรุงข้อมูลเพิ่มเติมได้ อันที่ 3 ก็คือใช้ตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นไม่รู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอย่างนี้เราสามารถเพิ่มเติมในเรื่องของการใช้ตัวอย่างในการเขียน prompt เพื่อให้ AI นั้นเข้าใจบริบทนะครับ อย่างเช่นใน ChatGPT ในการเพิ่มตัวอย่าง อย่างเช่นเพิ่มรูปภาพเข้าไป เพิ่มข้อความเข้าไป หรือเพิ่มมีบริบทที่มัน เป็นข้อความอะไรต่างๆนี่ก็สามารถที่จะ add มันเข้าไปได้ แล้วก็มันก็ให้มันไปดูตัวอย่าง แล้วก็ลองปรับแต่งลองดู แล้วก็ให้มัน gen ออกมาให้มีเนื้อหาที่ตรงกับที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการปรับปรุง prompt นะครับ ทีนี้ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ก็สำหรับในการเขียน prompt หรือว่าเราต้องการให้ AI มาช่วยงานของเรานี้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราเขียน prompt ที่มีคำสั่งที่มันคลุมเครือนะครับ อย่างเช่น ช่วยเขียนบทความให้หน่อยนะครับ แล้ว AI มันไม่เข้าใจว่าต้องการเขียนบทความเกี่ยวกับอะไร เราก็ต้องขยาย เพราะฉะนั้นอย่าใช้คำที่มันคลุมเครือ ถ้าบอกว่าช่วยเขียนบทความก็บอกไปเลยว่าบทความอะไรนะครับ ให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ อย่างเช่น prompt ที่มันยาวเกินไป เราก็ต้องพยายามที่จะกระชับนะครับ แล้วก็ครบถ้วนเพื่อที่จะไม่ให้ AI มันสับสนนั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือการคาดหวังมากเกินไปว่า AI มันไม่สามารถที่จะให้คำตอบเกินขอบเขตของข้อมูลที่มันเรียนรู้มานะครับ มันมีฐานข้อมูลขนาดใหญ่ก็จริง แต่ว่ามันไม่สามารถตอบในคำถามที่เราต้องการตอบได้ อย่างเช่น ใครไปถาม AI บอกอาจจะบอกว่า ช่วยบอกเลขเด็ดให้หน่อย อาจจะไปถามตรงๆ แต่ถ้าใครมีวิธีถามอ้อมๆก็อันนี้ก็ลองพัฒนาแล้วก็ลองเรียนรู้กับ AI ลองดูนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นต้นนะครับในข้อผิดพลาดในการเรียน นะครับ ก็สำหรับ Prompt Engineering ในคลิปนี้นะครับ ผมก็ มาพูดคุย ให้ฟังนะครับว่าไอ้ Prompt Engineering นี่ก็คือ Prompt Engineering ก็คือการเขียนคำสั่งนะครับ ให้มันชัดเจนเฉพาะเจาะจงเพื่อที่จะให้ AI นั้นนะครับพูดง่ายคือคำสั่งที่เฉพาะเจาะจงชัดเจนเพื่อให้ AI ช่วยงานได้ตรงใจคุณมากที่สุดนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ปิดท้ายด้วยคำพูดว่าการใช้ prompt อย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยเพิ่มทักษะในการทำงานกับ AI ได้เป็นอย่างดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ